ต้องไม่ลืมประวัติเขานะว่าเขาต้องคดีทุจริตนะ ตีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ในบรมราชโองการทันทีที่เขาโดนเรื่องเขาไม่พร้อมจะติดคุกก็ถ้าปล่อยหลบหนีมันจะต่างอะไรเขาก็เหมือนเดิมเลย และเนี่ยนะครับถ้าหลบหนีไปได้อีกรอบ ผมว่าเป็นการ เสียหายที่ให้อภัยกันไม่ได้นะเพราะว่าบ้านเมืองก็เห็นอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาประกาศจะทำนั้น ปัญหาว่าเขาทำให้หรือทำเอา มันคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือเป็นการทำลายชาติ ต้องไม่ลืมประวัติเขานะว่าเขาต้องคดีทุจริตนะ แล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนทุจริตจริง นะครับตีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ในบรมราชโองการ เพราะฉะนั้นทันทีที่เขาโดนเรื่องโดยธรรมชาติเขาเนี่ยเขาไม่พร้อมจะติดคุกเขาก็ต้องจะหนีนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่เขาโดนนั้นเนี่ย แน่นอนที่สุดชุดที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับเขาถ้าปล่อยหลบหนีมันจะต่างอะไรเขาก็เหมือนเดิมเลย เห็นไหมแล้วก็พรรคการเมืองก็เป็นตัวแทนอยู่ในประเทศก็จะมีสภาพอย่างนี้เพราะว่าแลกกันทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะแล้วท้ายที่สุดไม่มีปัญญาขังเขาสักวัน
ใช่
เขาก็ไม่กลับมาเลี้ยงหลาน ที่คำว่าขออนุญาตผมขอกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วผมขออนุญาตนะครับ คนทั้งบ้านทั้งเมืองก็คิดว่าเขาอนุญาตใคร และท้ายที่สุดนั้นเนี่ยเขาผิดคำพูดกับใคร ที่นำพาสู่ความเสียหายของชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าทักษิณโดนเนี่ยแพ้แตกอยู่แล้วแพ้ทองทานจะเอาอะไรไปภูมิต้านทาน
เออ